สวัสดีครับเจาะข่าวเด่น5 โมงเย็น 44 นาทีครับวันนี้ผมอยู่กับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 พลตำรวจตรีวิสุทธิ์วานิชบุตรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จากอ่างทองไปอยู่ภาค 9 นะครับ
ครับผม
แล้ววันนี้ก็บังเอิญหรือไม่ไปอยู่เป็นกรรมการ ในคณะกรรมการพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายของภาค 9 ซึ่งชื่อของจ่าเพียรเนี่ยหายไป
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
ก่อนจะมาถึงรายละเอียดเนี่ย กรรมาธิการการยุติธรรมและตำรวจของสภาเขาสรุปสอบสวนสรุปผลว่า
ครับ
ผู้บัญชาการภาค
ครับ
9ต้องรับผิดชอบเพียงผู้เดียว
ครับ
ซึ่ง คุณ <coughs> วิสุทธิ์ไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วย ผมถามคุณก่อนนะตั้งแต่ต้นรายการที่คุณบอกอะจากผู้การอ่างทอง
ฮะ
ไปเป็นรองผู้บัญชาการภาค 9อะ
ครับ
เหมาะสมไหม
ไม่ทราบฮะ
ความคิดของคุณอะคือว่ามันเหมาะไหมอย่างวิสุทธ์อะเหมาะไหมเอาผมถามมึงยิ่งก่อน คุณเริ่มต้นรายการมาเนี่ยเอาบอกว่า
เอ้าภาค 9 อาจจะ
เอา
ต้องการตัว
ใครต้องการอะ
หรืออ่างทองอาจจะไม่ต้องการอะไรยังไงผมก็ไม่ทราบ
เอาคุณคิดว่าเหมาะไหม
ไม่ทราบฮะ
เอาโอ้โหคุณไม่กล้าตอบนี่เอาเหมาะมาคุณว่าเหมาะสมไหมล่ะ
ก็ขึ้นตำแหน่งรองไม่ดีเหรอฮะ
อ้าวแต่มันเหมาะมาล่ะมันน่าจะอยู่ภาคหนึ่งบชกบชกบชนไหมความรู้สึกเอาถามความรู้สึก
เอาใกล้ตัวหน่อยใช่
ใช่เห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้จบ คราวนี้ก็ใช่แสดงว่าการแต่งตั้งผมตั้งแต่แรกก็ผิดแล้ว
เอาเรื่องจ่าเพียร
นี่คือระบบก็นี่มันจะเริ่มกลับมาจากเพียงไงเห็นไหมนี่คือเรื่องมันก็เกี่ยวเรื่องการแต่งตั้ง คุณสรยุทธ์ผมเรียนอย่างนี้ดีกว่าว่าใครจะผิดใครจะถูกอย่าเพิ่งไปพูด ระบบมันน่ะสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบบผมบอกเรียนเลยว่ามันดี การแต่งตั้งเนี่ยยกย้ายมันดี
ครับ
มันต้องมีหลักเกณฑ์ยกตัวอย่างว่าคนที่จะขึ้นจากสารวัตรไปเป็นรองผู้กำกับรองผู้กำกับขึ้นผู้กำกับผู้กำกับขึ้นรองผู้การหรือจะย้ายไประนาบเดียวกันมันมีหลักเกณฑ์ของมันอยู่ต้องผ่านเข้าเรียนกี่ปีกี่ปีอะไรถูกต้องไหมสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบบเรามันดี
ฮะ
แต่ที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นเพราะมีคนทำให้มันเสียระบบ คนที่ทำให้มันเสียระบบก็คือพวกนักการเมือง เรื่องจริง
นี่กรรมาธิการเขาบอกนักการเมืองไม่เกี่ยวเลย
โอ้โห เอาอย่างนี้อะเกี่ยวไม่เกี่ยวผมเป็นกรรมการในการประชุมภาค 9ผมรู้แต่ว่าเกี่ยวไม่เกี่ยว คุณสรยุทธ์คุณอย่าไปถามพวกคณะกรรมาธิการอย่าไปถามถามผู้บัญชาการที่ปลดเกษียณไปแล้ว ถามผู้การที่ปลดเกษียณไปแล้วซึ่งเขามีอุดมการณ์แล้วเขาเคยโดนกระทำมาก่อน ทุกคนจะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าการเมืองแทรกแซงทั้งนั้น การเมืองสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมกราบเรียนอย่างนี้เรียกว่าเหมือนกับการแบ่งเค้ก รัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วย
คือ
ยกตัวอย่างว่าเอาพอรัฐบาลมารวมกันแล้วเป็นรัฐบาล นะครับจัดตั้ง ก็เอารัฐมนตรีนี้ไปกระทรวงนี้ไปรัฐมนตรีช่วยกระทรวงนี้ไป
พรรคใหญ่ได้มากเก้าอี้ได้มากกระทรวงได้เกียรติใหญ่กว่า
จะเกตทั้งเกตทั้งจำนวน สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ถูกนักการเมืองแทรกแซงทุกรัฐบาลแทรกแซงสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาโดยตลอด
แบบเดียวกัน
แบบเดียวกัน
แบ่งโควต้าเหมือนกัน
แบ่งโควต้าเหมือนกัน
แต่ว่าพรรคใหญ่ได้มากตำแหน่งดี
ใช่
พรรคเล็กกว่าก็ได้น้อยกว่า
พรรคกลางก็ได้กลางพรรคน้อยก็ได้น้อย
แบ่งกันอย่างนี้เลยเหรอ
แบ่งกันอย่างนี้
นี่กล้าพูดขนาดนี้เหรอ
มันเรื่องจริงอะ หรือว่าคุณว่าไม่จริง คุณก็รู้ว่าจริง แต่คุณก็มาถามผมเพื่อให้ตอกย้ำว่าเป็นเรื่องจริงเพราะฉะนั้น
ในการแต่งตั้งของภาคเก้าชื่อของพล
ก่อนที่จะภาคเก้า สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับจะแต่งตั้งอะไรเนี่ยคุณสรยุทธเชื่อไหมแต่งตั้งมันผิดแต่งตั้งเองไม่ได้พอจะถึงเวลาแล้วบางคนหนังสือพิมพ์บอกเอ๊ะทำไมยังไม่คลอดโผยังไม่แต่งตั้ง ที่มันไม่สามารถที่จะเป่านกหวีดได้
ครับ
เพราะต้องรอโผจากการเมือง เรื่องจริง การเมืองโผ
ที่ยังประชุมไม่ได้เนี่ย
ใช่ยังไม่ลงตัวยังแบ่งสรรตามที่บอกยังแบ่งสรรไม่ลงตัว
สมมติมี 100 ตำแหน่งแบ่งกันเท่าไหร่ยังไง
ก็ ยังไม่ลงตัวไอ้คนนี้เดี๋ยวคนนี้เปลี่ยนได้ขอตรงนั้นขอบางรักเอาไอ้นี่บอกไม่เอาบางรักคนนั้นต้องได้ไอ้ตรงนี้พระพาชัยไอ้ตรงนี้จังหวัดนู้นจังหวัดนี้เอาแต่ที่ดีๆมันยังไม่ลงตัว
โผจากการเมืองยังไม่มา
ยังไม่มา
เลยประชุมไม่ได้
สำนักงานชาติเป่านกหวีดไม่ได้ก็ต้องรอก่อนเดี๋ยวประชุมไปก็เปลี่ยนอีก นี่ก็คือต้องเห็นใจสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะท่านรักษาการเนี่ยผมกราบเรียนเหมือนกับผู้จริงๆนะครับว่าถูกแทรกแซงโดยนักการเมืองและรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยเป็นอย่างนี้ทั้งหมด
คือเป็นทุกยุค
เป็นทุกยุคเสร็จแล้วนักการเมืองเนี่ยส่งโผมาเสร็จแล้วเนี่ยส่งมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานตำรวจแห่งชาติถึงจะเป่านกหวีดปี๊ดโดยเอาโผเนี่ยกระจายไปยังภาคต่างๆที่เขาขอมา เพื่ออะไร คุณก็รู้ว่า ประเทศไทยเราขณะนี้มีความขัดแย้งเดี๋ยวก็ต้องมีการเลือกตั้ง
ฮะ
ถ้าเกิดยึดตำรวจได้ ยึดฝ่ายปกครองได้ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าปลัดอำเภอใดอำเภอยึดตำรวจได้หมด คุณได้เปรียบในเรื่องการ หาเสียงไหม
ได้เปรียบแน่
น่ะได้เปรียบแน่เพราะฉะนั้นพวกนี้ล่ะเขาก็จึงเอาพวกคนที่มีอำนาจไปอยู่ข้างเขาไว้ก่อน อย่างเงี้ยคุณเห็นไหมพอรัฐบาลยุคนี้มาก็จะแต่งตั้งคนตัวเองมาปุ๊บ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 พออีกคนมาพอยุคบาลยุคนี้เปลี่ยนหัวก็เอาพวกนี้ออกล้างบางเอาพวกนี้มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่แหละก็คือสาเหตุทำให้หนึ่งนายกติดไฟแดง สองเลขาท่านนายกถูกทุบถูกตีหน้ามหาดไทยอย่างเงี้ยรถสาม เอกสารลับออกมาจากกระทรวงต่างประเทศเพราะว่าในสำนัก
คือข้าราชการตำรวจมันแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่าย
ทุกข้าราชการไม่ว่ากระทรวงทบวงกรมใดเร็วๆนี้กรมแรงงานเป็นยังไง
ให้ไปจับมือผม
ไม่ใช่กรมแรงงานเป็นไงที่อาการที่ออกมาโวยเห็นไหมมีการแต่งตั้งคือรัฐบาลทุกยุคสมัยจะเข้าไปแทรกแซงพวกนี้ทั้งหมดเอาเป็นพวกตัวเองไว้การแทรกแซงมีสองอย่างหนึ่งเพื่อใช้ในการผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรยกอย่างตัวเองกลัวจะเสียภาษีก็เอาพวกเนี้ยเข้าไปกรมศุลกรอะไรสรรพสามิตสรรพากรเอาไว้เอาเป็นกำลัง สองพอพวกนี้เสร็จสองก็ผลประโยชน์
เงิน
เงินผลประโยชน์ไม่จำเป็นต้องเงิน อย่างยกตัวอย่างว่าคุณสรยุทธคุณเป็นใหญ่คุณชอบพระสมเด็จคุณเอาพระสมเด็จให้ก็ได้หรือผมให้ที่คุณหรือคุณมีบ้านอยู่ดีผมไปดูแลผมจัดอะไรอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นการแต่งตั้งโยกย้ายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 98% มีที่มาที่ไปทั้งนั้น
เรื่องผลประโยชน์หรือเรื่องอำนาจหน้าที่
เรื่องผลประโยชน์กับเรื่องตั๋วทั้งนั้น
ทั้งหมดเลย
มี 2% ที่ส้มตกเท่านั้น
2% ที่ตรงไปตรงมา
ส้มตกหมายความว่าที่มันน่าจะต้องได้ฝืนไม่ได้ นอกนั้นต้องมีที่มาที่ไปทั้งหมด
แค่ 2%
แค่ 2%
98% มีปัญหาจริงๆแล้ว
ใช่เนี่ย
อาจารย์เดี๋ยวเวลาหมดกลับมาที่ภาค 9 อยู่ในกรรมการยังไม่หมดอยู่ในกรรมการเนี่ยเป็นยังไงในภาค
ยังไม่ทันอะไรหมดละ
9ชื่อของจ่าเพียรหายไปได้ยังไง
กรรมการอย่างนี้ผมจะบอกหลักเกณฑ์ก่อนที่แต่ละบช.แต่งตั้งไม่ได้ก็ต้องรอโผถูกต้องมาเพื่อพอได้โผมาแล้ว เชื่อมาครับอาวุโสเอาไป25เช่นผู้กำกับมี100 คน อาวุโสไปแล้ว25ตามกฎหมาย
ฮะ
อีก50โผมา
จากส่วนกลาง
จากส่วนที่ผมบอกนะว่าโผอะไรที่รอนักการเมืองเนี่ยโผมา 50
คุณวิสุทธิ์เชื่อว่าเป็นของนักการเมืองเลย 100%
เดี๋ยวจะบอกว่าเชื่อไม่เชื่อ50ก็เป็น75
75% ละ
75% นะคุณดูเหลือ 25 25 บางทีผู้บัญชาการแต่ละภาคมันมีคุมหลายจังหวัด
เหลือ25ให้ภาคพิจารณา
มีนักการเมืองท้องถิ่นหรือมีผู้มีอำนาจขอไปอีก อาจจะอีกสัก 10% ผู้บัญชาการก็เหลือซะ15 15% ถ้ามี100ก็ได้15คนถ้ามี10คนได้แค่คนครึ่งนะ คนครึ่งแค่นั้นเองนะ
คือเป็นอำนาจของผู้บัญชาการจริงๆที่จะได้เนี่ยแค่คนครึ่ง
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาบ้านเมืองแต่ละภาคแต่ละอะไรมันก็แก้ไขไม่ได้เพราะอะไร เพราะเนื่องจากว่าผู้บัญชาการไม่ได้แต่งตั้งคนของตัวเองมา นักการเมืองโยนมาไอ้นั่นโยนมาไอ้นี่โยนมาใช้อะไรไม่ได้บางครั้งจะเรียกประชุมมันยังไม่มาบอกว่าไม่ได้พอดีนายพอดีรัฐมนตรีมาสสมาอะไรมาต้องไปดูแลรับสนามบินมันยังไม่สนใจเลย เมื่อนักการเมืองเอาพวกนี้ลงมาแล้วนะเชื่อมาระดับผู้บัญชาการถูกมองข้ามผบ.บางทีอย่างสงสารท่านเลยบางทีผบ.ตร.เนี่ยจะทำอะไรไม่ได้เลย แต่งตั้งไปแล้วมันถือว่ามันมาโดย นักการเมืองมาโดยรัฐมนตรีมาโดยรัฐมนตรีช่วยมาโดยรองนายกไม่สนใจ เนี่ยมันถึงระบบสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงเสียหายหมด
ก็เลยไม่กลัว